การที่โลกก้าวเข้าสู่ยุคเทคโนโลยีดิจิทัล และการแพร่ระบาดของโรคอุบัติใหม่ อย่างเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคม และเศรษฐกิจโลกไปอย่างสิ้นเชิง พฤติกรรมผู้บริโภคที่ปรับเปลี่ยนส่งผลให้การค้า การส่งออกต้องหันมาใช้การตลาดนำการผลิต รวมทั้งให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในการบริโภคและมาตรฐานของสินค้า วันนี้ มิสเตอร์ Exim จะพาไปพบกับความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์จากผู้นำสามองค์กร ผู้ผลักดันแนวคิดนี้ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม
ขอต้อนรับผู้ประกอบการทุกท่านเข้าสู่โครงการเปิดโลกการค้าเจรจาธุรกิจพิชิตตลาดส่งออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการนี้เราร่วมมือกันกับธกสและววรวมทั้ง Exim Bank มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรามีวัตถุประสงค์ร่วมกันที่อยากจะใช้จุดแข็งของทุกๆสถาบันนำพาแล้วก็ส่งเสริมเติมเต็มให้ผู้ประกอบการทุกๆท่านได้มีองค์ความรู้เพิ่มขึ้น มีการพัฒนาทางด้านนวัตกรรม เชื่อมโยงไปถึงการส่งออกในอนาคตสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะพาผู้ประกอบการให้ไปค้าขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์ เราจะเชื่อมโยงไปยังตลาดต่างประเทศ อย่างเช่นจีนหรือ ซี แอล เอ็ม วี ดิฉันหวังว่าผู้ประกอบการทุกๆท่านจะประสบผลสำเร็จในการร่วมกับโครงการของเรา
ววนำเอาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ใส่เข้าไปในการผลิตและแปรรูปสินค้าเกษตร ช่วยเสริมแกร่งการส่งออกผลิตผลเกษตรอย่างเป็นรูปธรรม ทำให้ผู้ซื้อต่างประเทศมั่นใจในคุณภาพผลไม้และผลิตภัณฑ์แปรรูปที่ส่งออกจากไทย เช่น โรงลมลำไยด้วยก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์จังหวัดลำพูน ซึ่งผ่านการตรวจรับรองตามมาตรฐาน จี เอ็ม พี และ จี เอฟ พี ควบคุมปริมาณซัลเฟอร์ไดออกไซด์ตกค้างในเนื้อลำไยให้เป็นไปตามเกณฑ์คุณภาพมาตรฐาน ช่วยลดการใช้สารเคมี ไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อม รวมทั้งช่วยยืดอายุการเก็บผลผลิตให้นานยิ่งขึ้น ทำให้สินค้าได้มาตรฐานพร้อมส่งออก นอกจากนี้ยังมีโรงงานบริการนวัตกรรมอาหารหรือ ฟิป ที่ช่วยสนับสนุนและพลิกวิกฤตโควิด สิบเก้า สามารถแปรรูปสินค้าเกษตรให้มีมูลค่าสูงขึ้น
ธกส เป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจที่มีวัตถุประสงค์ในการให้เกษตรกรเข้าถึงแหล่งเงินทุน โดยยุทธศาสตร์สำคัญของธกส คือการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตร ที่มุ่งเน้นการสร้างพัฒนาเกษตรกรให้เป็น smart farmer และผู้ประกอบการธุรกิจเกษตรหรือ เอส เอ็ม เอ อี นอกเหนือจากการสนับสนุนด้านเงินทุนแล้ว ธกส ยังมีแนวทางการให้ความรู้คู่ทุน โดยมีทีมงานติดตามดูแลผู้ประกอบการอย่างใกล้ชิด เพื่อให้คำแนะนำแก่ผู้ประกอบการ โดยมีการนำงานวิจัยของวว มาแนะนำในการพัฒนาสินค้าเกษตร และมีการแปรรูปให้มีมูลค่าสูงขึ้น ปัจจุบันความต้องการของผู้บริโภคมีหลากหลายขึ้น ผู้บริโภคต้องการสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพสูง ปลอดภัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การผลิตสินค้าเกษตรแบบดั้งเดิม อาจจะไม่ตอบสนองความต้องการ ดังนั้นการให้การตลาดนำการผลิตจะทำให้เกษตรกรมีการวางแผนการผลิตที่มีคุณภาพตั้งแต่ต้นน้ำตรงกับความต้องการของตลาดและผู้บริโภค
เห็นไหมครับว่าความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ของ Exim Bank วว และธกส ภายใต้แนวคิดตลาดนำการผลิต เห็นผลชัดเจน ทำให้เกษตรกรมีฐานะและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เป็นโครงการที่ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้สามารถพึ่งพาตัวเองและส่งออกได้อย่างยั่งยืน